ครับกลับเข้าสู่รายการทำนายทายทักในช่วงที่2นะครับผมขออนุญาตพูดถึงบุคคลหนึ่งคนนะครับ เขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ เฮียยนต์ นะครับจากจังหวัดสกลนครโนนสวรรค์รีสอร์ทนะครับถ้าใครได้ผ่านไปทางจังหวัดสกลนคร นะครับอยากจะพักดูนะครับความเป็นมาเป็นไมนะครับของจังหวัดสกลนครนะครับอาจารย์ขอแนะนำนะครับโนนสวรรค์รีสอร์ทนะครับบริหารงานโดยเฮียยนต์แล้วก็ในห้องประกอบไปด้วยอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอินเทอร์เน็ตนะครับราคาก็ห้องไม่แพงที่มาพูดนี่นะครับไม่ได้ค่าสปอนเซอร์สักบาทแต่ว่าสิ่งที่คนเราทำมาหากินนะครับอยากจะให้อาจารย์นำเสนอและอาจารย์นั่งจับกระแสจิตดูแล้วนะครับคุณยนต์เป็นคนดีอาจารย์ก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับก็อย่าลืมนะครับผ่านไปทางจังหวัดสกลนครนะครับโนนสวรรค์รีสอร์ทครับนะครับ ก็อีกคนหนึ่งนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่รายการทำนายทายทักนี่แหละเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอาจารย์ได้มาจัดรายการนะครับก็หลังจากเลิกจัดรายการนะครับน้องรัฐาอัครเอกคารินนะครับเธอได้โทรศัพท์มาหาอาจารย์เพื่อจองคิวดูดวง เมื่อดูดวงเสร็จแล้วอาจารย์ได้ให้เลขมงคลเธอไป นะครับ ก็คือ345แล้วบอกน้องรัฐาว่าน้องรัฐากำหนดจิตนึกเอาอยากจะเล่นอะไรดึงมาเล่นนะครับแต่ถ้าถูกแล้วให้แบ่งเงินมาทำบุญกับอาจารย์ด้วย นะครับ ให้ตายนะครับเพียงแค่วันเดียว วันรุ่งขึ้นเธอโอนเงินมาให้อาจารย์ 9,000 บาท นะครับ 9,000 บาทเธอบอกว่าเธอถูกหวยแล้วเธอก็โอนเงินให้อาจารย์ 9,000 บาท และหลังจากนั้นอีก 2-3 วันเธอก็ นะหลังจากนั้นอีกเธอก็ เชิญอาจารย์ให้ไปดูฮวงจุ้ยที่บริษัท ของเธอที่จังหวัดนครปฐม เอาเป็นว่าน้องรัฐา วัน พฤหัสที่ 25 นี้เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนอาจารย์เอและทีมงานจะไปดูฮวงจุ้ยว่าศาลพระภูมิที่น้องเนี่ยสร้างมาเนี่ย มีเทวะเทวาอยู่จริงสถิตหรือไม่ศาลปู่ศาลย่า จะมีผู้ทรงศีลตั้งแต่อดีตชาติเนี่ย มาเกื้อหนุนอยู่ไหมบริเวณรอบบ้านของน้องตั้งแต่อาจารย์ลงรถและจะเดินเข้าไปจะดูให้หมดเลยว่ามีผีไตโหงไตหามีนางไม้สถิตอำนวยชัยให้พรหรือว่าคอยจ้องทำร้าย ประตูหน้าบ้านทางเข้า จะดูซิว่าตรงซุ้มประตูเนี่ยมีอะไรคือคาคออยู่หรือเปล่าแม้กระทั่งเดินขึ้นไปบนบันไดชั้นสองไปดูตามห้องนอนหรือแม้กระทั่งห้องพระ องค์ทวยเทพองค์พระที่น้องจัดวางเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือไม่ อาจารย์เอสัญญารับปากวันนั้น อาจารย์เอกับทีมงานจะไปดูฮวงจุ้ยให้น้องและน้องจะเป็นคนแรกที่ได้เห็น ตาจริงๆของอาจารย์เอตาเพชรว่าไอ้คำว่าเอตาเพชรเนี่ยมันเป็นอย่างไร น้องคนแรกจะได้เห็นคนดูทั่วประเทศทั่วโลกเป็น10 ล้านคนเนี่ยอิจฉาน้องแล้วนะครับเจอกันแน่นอนครับน้องรัฐาแล้วก็น้องรัฐานี่ นะครับก็ทุกวันนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับก็เปิดบริษัทอัครเอก พืชผล นะครับก็รับข้าวมาขายข้าวไป เรียกว่าราคาที่น้องขายนี่ไม่เกินเลยเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วก็เกื้อกูลผลประโยชน์ให้กับชาวไร่ชาวนาเกษตรกรก็เรียกว่าเป็นที่พึ่งของคนยากคนจนด้วยนะครับน้องคิดดีทำดีนะครับสักวันหนึ่งนะครับทุกวันนี้น้องก็รวยอยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่น้องสร้างบารมีไปเรื่อยๆนะครับชัวร์ชัดเจนครับชัวร์ 100% เดี๋ยววันพฤหัสอาจารย์เอกับทีมงานไปแน่นอนครับชัวร์ 100% นะครับอ่ะกลับเข้าสู่รายการทำนายทายทักต่อเลยนะครับช่วงที่2ครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะยุวดีค่ะ
คุณยุวดีเคยคุยกับอาจารย์เอหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครับโทรมาบ่อยไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
โอ้โหครั้งแรกก็แจ็คพอตไปเลยนะครับคุณยุวดีอายุเท่าไหร่ครับ
47ค่ะ
47นะครับเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ วันอาทิตย์ที่2 พฤษภาคม 2508 ค่ะ
นะครับคุณยุวดีอยากทราบอะไรเอ่ย
เรื่องการเงินกับความรักค่ะ
การเงินกับความรักนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเทวดาประจำวันอาทิตย์เป็นพระสุริยเทพ ขี่สิงห์นะครับพระสุริยเทพขี่สิงห์ทีเดียวคนเกิดวันนี้นะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีสิ่งรอบข้างมารุมเร้า มีสิ่งรอบข้างมาทำให้ต้องเสียเงินเสียเวลาอยู่เรื่อยๆทุกวันนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
รับราชการค่ะ
รับราชการจะถามว่าหน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้าไหมนะครับแล้วความรักที่มีอยู่ณขณะนี้แต่งงานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะไปได้สวยไหมนะครับให้คุณยุวดีมองไปที่ข้อมือข้างซ้ายของตัวเองนะครับมิใช่ของอาจารย์ อาจารย์นับ3 1 2 3สมาธิปรากฏครับคุณยุวดีคิดดีทำดีงานราชการทำเท่าไหร่มันก็ไม่รวยหรอกแต่มันจะมีแต่ความมั่นคงเขาเรียกว่างานราชการเนี่ยจะมีแต่ความเป็นผู้ให้นะครับประชาชนหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้เข้ามาร้องขอเข้ามาติดต่อนะครับวันไหนยิ้มให้เขาก็ว่าดีวันไหนอารมณ์เสียมาจากที่บ้านนะครับปั้นหน้ายังไม่เต็มตัวไปบึ้งใส่ประชาชนใส่คนนู้นคนนี้เขาก็ว่าเราแย่โดนร้องเรียนเอาเป็นว่าคนทำงานราชการเขาเรียกว่าปิดทองหลังพระทำไปก่อนนะครับเราเกิดมาเพื่อการนี้เพราะคุณเกิดวันอาทิตย์สังเกตไหมหน่วยงานราชการส่วนมากเนี่ยโลโก้ต่างๆนานาจะเป็นสิงห์จะเป็นนู่นเป็นนี่ถูกไหมครับนะครับส่วนเรื่องความรักของคุณนะครับอยู่กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สมาธิปรากฏว่านะครับ
ค่ะ
ความรักของคุณเนี่ยนะฮะเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกันจะอยู่กันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแต่ระวังนิดนึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นเข้ามาเสียบเข้ามาเรียบเคียงคุณต้องหนักแน่นใจเย็นนิดนึงนะครับแต่บทสรุปแล้วคุณสองคนจะครองคู่กันไปจนเกษียณของชีวิตครับชัวร์ 100% ครับ นะครับก็ต่อเลยนะครับนะฮะวันนี้สายแน่นมากทีเดียวสวัสดีครับคุณอะไรครับ
รักค่ะ
คุณลักษณ์ลอลิงเลยนะครับ
รอเรือค่ะ รอไปค่ะตอดอกรันค่ะ
นะครับคุณรัฐอายุเท่าไหร่ครับ
60ค่ะ เดือนหน้าพฤศจิกาวันที่7ค่ะ
นะครับเกิดวันอะไรครับ
เกิดวันเสาร์ค่ะ
พระเสาร์ทรงเสือเทวดาคุณทรงเสือเลยนะเคยโทรเข้ามาได้ยังเนี่ยชื่อคุ้นมากเลย
ค่ะ ก็เสาร์ที่แล้วโทรไปคุยกับอาจารย์แล้วที่อาจารย์บอกว่าให้เปลี่ยนนมจืดเป็นนมถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ
เจ้าแม่ร่างทรงพระแม่อุมาเทวีว่ามาจะถามอะไรต่อวันนี้
ค่ะก็มันก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนั่นหมายความว่าอย่างไรอ่ะมีอะไรมาเข้าฝันหรือว่ามีสิ่งบอกเหตุหรือเปล่า
ตอนนี้ มีค่ะ ก็มีบอกว่า
คือ
ให้ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่งานการเนี่ยให้ดูตอนนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเมษาปีหน้า นะคะ
ถูกต้องเลยนะคุณรักเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
ใช่เลยเพราะว่า
ถ้าท่านบอกอย่างนี้ให้ถึงเมษาปีหน้าคือว่าเป็นวัน ชงออก
ถูกต้องถูกต้องนะฮะถูกต้องเลยนั่นด้านเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจเพราะว่าเมษาปีหน้าคุณขายแอร์ใช่ไหมนะครับแอร์ก็เริ่มหน้าร้อนก็จะเริ่มขายดีถูกทีเดียวช่วงนี้ต้องใจเย็นแล้วก็อย่าลืมทำโปรโมชั่นอย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ทำแล้ว100 ตัว
แล้วจะให้อาจารย์สักกี่ตัวล่ะ
อาจารย์จะเอากี่ตัวล่ะ ก็หนูโทรไปเบอร์เนี่ยหาอาจารย์เขาบอกสายนี้ยังไม่ได้เปิดบริการ
เดี๋ยวหนู
0842823430 นะคะ
ไปเลยไปนั่นโทรไปหมอที่ไหนก็ไม่รู้เบอร์ของอาจารย์เอนะครับจด
จด 08
0840448389
เดี๋ยวก่อนอาจารย์เดี๋ยวค่ะ
ประเดี๋ยวถ้าจดไม่ทันนะเดี๋ยวท้ายรายการนะครับจะ ขึ้นเบอร์โทรให้คุณกดเบอร์นั้นนะมันไปที่บริษัทปอติ๊กตึงที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
ก็หนูก็
จำให้แม่น
จดเนี่ย
<laughs> ไอ้เขาหรือว่าคุณจดเอง
ค่ะ
จดแล้วเดี๋ยวให้อีกครั้งหนึ่งนะหยุดพูดเดี๋ยวฟังอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
084
ค่ะ
044
ค่ะ
8389
ค่ะ
นะนี่เบอร์อาจารย์เอนะถ้าโทรผิดไปบริษัทก๋วยเตี๋ยวหลอดกระป๋องไม่รู้นะ
ค่ะ <laughs> ก็จด
เอาแล้วนะคุณรัก
ของอาจารย์ที่ขึ้นป้ายไว้กับเบอร์ ธนาคารน่ะ
อ๋
ธนาคาร 08480484
อใช่ใช่ ไปจดเอาเบอร์หมายเลขบัญชีคิดว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ละสินะครับอ๋อไอ้ 048282นั่นเป็นเบอร์หมายเลขบัญชีอาจารย์นะครับแต่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ก็คือ084เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันท้ายรายการแล้วกันนะ
เออค่ะ ค่ะ จ้า
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้โอกาสคนอื่นโทรบ้างขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติโทรมา
อาจารย์เดี๋ยวอีกนิดนึงว่าเดือนหน้าหนูติดต่อรถไถกับรถไอ้ตัดอ้อยไว้เนี่ยเขาจะมาทำไหม
หมายถึงว่าติดต่อเจ้าของรถเพื่อที่จะมาทำ
ค่ะค่ะ
โอ้นะฮะเงินถึงนะครับรถมาถึงนะครับ
ค่ะ
<laughs> มีแต่คนอยากจะได้งานนะครับชัวร์ 100% ครับผมฮะนะฮะจิตการเจริญขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ดีกว่านะคุณรัตเอาละนะครับต่อเลยนะครับคุณอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็น9 คันน่ะ
ฝ้ายค่ะ
คุณฝ้าย
ค่ะ
น้องฝ้ายดีกว่าอายุเท่าไหร่ครับ
23ค่ะ
23น้องฝ้ายเกิดวันอะไรจ๊ะ
เกิดวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์ อยากจะถามอะไร น้องฝ้ายอยากจะถามอะไรจันเอครับ
อยากจะถามเรื่องแฟนนะคะ
เรื่องแฟนนะมานะครับ
ก็ คือว่าอยากถามเพราะว่าตอนนี้แยกกันอยู่ แล้ว อยากจะถามว่าเขาจะกลับมาอยู่กับหนูกับลูกหรือเปล่า
น้องฝ้ายมาให้มองไปที่ข้อมือข้างซ้าย
ของหนูหรือของอาจารย์คะ
ของอาจารย์จ้ะ
หนูไม่ได้อยู่หน้าจอค่ะ
ก็ถึงบอกไงว่าไม่ได้อยู่หน้าจอก็เลยแกล้งบอกว่าของอาจารย์ของหนู
ค่ะ
<laughs> นะครับนับ3นะครับ ให้มองที่ข้อมือข้างซ้ายของหนู <laughs> อย่าเพิ่งงงกับอาจารย์นะครับแฟนรายการทั่วประเทศนะครับน้องฝ้ายไม่อยู่หน้าจออาจารย์เลยแกล้งเย้าเธอว่าให้มองของอาจารย์ มองของหนูเองแหละนับ3นะ 1 2 3ฟังกรบทนี้คำตอบของหนูอยู่ในกรบทนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อน้ำผึ้งกลายมาเป็นยาพิษเกินดวงจิตหักห้ามความผิดหวังวิมานรักสร้างไว้ใครทำพังเหมือนฝนหลั่งหลอกข้าวให้เฉาตาย ตกมาแล้วใยไหม้ตกตลอดน้ำฝนสอดแทรกทรายเหือดแห้งหายน้ำไม่พอหล่อเลี้ยงก้อนเนื้อใจรักจึงไม่หวานซึ้งน้ำผึ้งเจือ น้องฝ้ายจะถามว่าเขาจะกลับมาไหม
ค่ะ
นะครับตอบได้เลยว่าเขาจะกลับมาในลักษณะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไป แต่มาเดี๋ยวก็ไปก็คือมาในลักษณะของการส่งเสริมลูกที่ผูกพันกันอยู่เพราะตอนนี้ภาพขึ้นมาว่าเอาตอบแบบไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะต้องตอบเรื่องจริงนะครับภาพขึ้นมาว่ามันมีบุคคลที่3ที่4เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเข้าไปเพราะว่ามีบุคคลที่3ที่4เข้ามาแล้วก็เป็นลักษณะของอโคจรนะครับตอนนี้คุณทราบข่าวอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างน้องฝ้าย
ก็เขาก็โทรมาแต่ก็โทรมาแบบตอแหลอะค่ะ
นะครับผู้ชายตอแหลนี่ก็
ก็โทรมาหาพูดธรรมดาแต่เขาไม่พูดถึงว่าเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะ
นะครับเอาอย่างนี้ห่างหายไปกี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
เพิ่งจะ2 เดือน3 เดือนเองค่ะ
นะครับถึงจะเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีนะครับแต่หายไปขนาดนี้แล้วนะครับก็จัดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาอย่างนี้สมาธิปรากฏว่าน้องฝ้ายเป็นคนค่อนข้างจะอารมณ์เขาเรียกว่าลึกล้ำทีเดียวอาจารย์เคยบอกนะครับว่าผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงโง่แล้วก็ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงฉลาดแต่ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงรู้ทันกรณีนี้น้องฝ้ายเป็นคนที่รู้ทันคนดีพอสมควรเรียกว่าเขาจะกลับผิดเวลานิดหน่อยหรือว่าจะ หลอกนู่นหลอกนี่ไม่สามารถหลอกพ้นสายตาของน้องฝ้ายได้มันจึงทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะ ห่างไกลออกไปเรื่อยๆเอาอย่างนี้อาจารย์แนะนำก็แล้วกันถ้าใจน้องฝ้ายยังมีเขาอยู่นะครับ ถึงจะด้วยความโกรธความแค้นก็แล้วแต่นะครับก็เปิดใจนิดนึงเขาเข้ามาก็อย่าไปเล่าหรือเขาอย่าไปไล่ว่าไปไหนมาเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้ายิ่งไปเล่าหรือเขายิ่งไกลแน่นอนคนมันโมโหมันต้องพูดถามออกไปนะครับแต่ว่ายิ่งพูดถามบทสรุปคือไม่ต้องมาถามอาจารย์เอหรอกบทสรุปทุกคนก็ตอบแทนได้ตอบแทนอาจารย์เอได้ว่าเขาจะเดินหนีแต่ถ้า เขามาแล้วคุณพูดจาปกติไม่เล่าหรือไม่ไปเจาะลึกนะครับเขาก็อยากจะอยู่แล้วทำให้เขาว่ามาทีไรคุณก็ไม่ว่าไม่ว่าจากการที่ว่าหายไปเดือน2เดือนมันจะเริ่มกลายเป็นเหลืออาทิตย์เหลือ3วัน4วัน7วันจนกระทั่งเขาเริ่มรักครอบครัวขึ้นมาคิดซะว่าตอนนี้เขาเป็นคนป่วยทางสมองทางใจนะครับเราต้องเป็นหมอพยาบาลดูแลเยียวยาเขา หลายๆคนอาจจะเห็นว่าอาจารย์พูดอย่างนี้เข้าข้างผู้ชายไม่ใช่หรอกถ้าผู้ชายโทรมาอาจารย์ก็ต้องแนะนำอย่างนี้เหมือนกันถ้าคุณรักแฟนคุณรักลูกคุณเนี่ย ก็คิดซะว่าอย่าทำไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อลูก นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏครอบครัวคือ เขาเรียกว่าสถาบันอันดับหนึ่งสถาบันที่ควรค่ากับการดูแลที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นรักษาจิตรักษาใจกันไว้ทำได้ไหมครับน้อง
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อยากรู้ว่าใช่เนื้อคู่กันหรือเปล่าคะ
เป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่านะครับมีลูกหนึ่งคนแล้วกี่คนนะครับเนี่ย
ยังสิ้นเดือนเอ้ยสิ้นปีนี้คลอดค่ะ
โอเคนะครับก็คือลูกหนึ่งคนนะฮะก็คือว่าจะมีลูกด้วยกันแล้วถึงตอนนี้อย่าถามว่าเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าเลยนะครับ เอาเป็นว่าคนท้องอารมณ์หงุดหงิดเอาเป็นว่านะครับเป็นเนื้อคู่กันนะครับรอเขานิดนึงแล้วก็ให้โอกาสเขานิดนึงใจเย็นนิดนึงก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาก็กลับมานะครับชัวร์ 100% ครับน้องฝ้ายครับใจเย็นนิดนึงครับ อ่ะมา สายต่อไปคุณอะไรครับ สวัสดีครับ สายหลุดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับบางครั้งก็บางที
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
คุณพิพัฒน์ครับ
พิพัฒน์นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ปีหน้าอายุ46ครับ
40
36ครับ
เกิดวันอะไรครับ
เกิดวันเสาร์ครับ
โทรจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย คุณพิพัฒน์โทรจากจังหวัดอะไรครับ
สุพรรณครับ
สุพรรณอยากจะทราบอะไร
เรื่องโชคลาภครับ
โชคลาภจะถามว่าโชคทางไหน
ครับ
โชคทางไหนเอ่ยคุณพิพัฒน์
ด้านโชคลาภจะมีไหมครับแทงหวยเยอะ
หมายถึง สรุปก็คือเรื่องหวยจะถูกหวยบ้างไหมใช่ไหม ตรงๆเลยใช่ไหม
ฮัลโหลครับ
ให้คุณพิพัฒน์มองที่ข้างมือซ้ายนะครับ นับ3นะ1 2 3มีครับคุณพิพัฒน์มีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงหวยแต่ว่าไม่บ่อยครั้งนักเล่น10
ครับ
ครั้งอาจจะถูกแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นจะเสียมากกว่าได้นะครับใช้วิจารณญาณในการซื้อหวยเอาเองก็แล้วกันนะครับ
ครับออกฟังทางทีวีได้เปล่าครับ
อะไรนะ
ออกฟังทางทีวีครับ
ออกตามอะไรนะ
ได้ไหมครับ
ขอฟังทางทีวีอ๋อได้
ครับ
นะครับ นะฮะก็เท่ากับว่าโชคลาภของคุณจะมีเข้ามาบ้างเล่น10 ครั้งจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับสรุปแล้วคือได้มิเท่าเสียนะครับเพราะคุณพิพัฒน์สมาธิปรากฏว่าคุณเป็นคนค่อนข้างใจเย็นแล้วก็คุณเป็นคนค่อนข้างที่ว่าจะแคร์ความรู้สึกคนอื่นขี้เกรงใจ นะครับ อาชีพของคุณนะครับเหมาะกับการบริการค้าขายแล้วก็เป็นผู้ติดต่อเป็นคนกลางนะครับแล้วก็ สมาธิปรากฏว่าคุณเป็นอภิชาตบุตรด้วยดูแลพ่อแม่พี่น้องอยู่ณขณะนี้นะครับก็อย่าลืมทำบุญเยอะๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผลบุญจะมาส่งคุณเองนะครับสุขภาพร่างกายนิดนึงนะครับสมาธิปรากฏว่าระวังกระดูกสันหลังเส้นกลางนะครับข้อที่4นะครับจะเริ่มมีอาการปวดขึ้นช่วงนี้จะก้มจะเงยจะลุกจะเหิน ช้าลงนิดนึงมิฉะนั้นเดี๋ยวไป โรงพยาบาลแน่นอนครับชัวร์ 100% ครับคุณพิพัฒน์เอาเลยนะครับช่วงนี้รายการทำนายทายทักก็เดินทางมาถึงช่วงที่2ช่วงสุดท้ายของรายการเดี๋ยวมีต่ออีก1ช่วงนะครับช่วงสุดท้ายนี้นะครับช่วงที่3เดี๋ยวเราจะกลับมานะครับมากล่าวคาถาบูชาพระพรหมกันหน้าจอนะครับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วรีบกลับมาหน้าจอเดี๋ยวเจอกันเบรกที่3ครับ